สวัสดีครับ วันนี้ จะมาตัดต้น มะละกอมันเป็น เพี้ย แล้วก็ลูกมันเล็ก แล้วก็ป้าข้างบ้าน เขาบอกว่าเดี๋ยว ถ้าตัดแล้วอะ เอาถุงคลุมเดี๋ยวมันจะแตกใหม่ ประกอบกับไปดู คลิป ไปเห็นคลิปของ ที่ทำเกษตรท่านหนึ่งนะครับ เขา ตัดนะครับแล้วเขาก็เอาถุงคลุม แล้วมันแตกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ผมก็เลยจะมา ลองทำให้ดู ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับก็มีมีดแล้วก็ถุง ก็บันได ก็ตัด ให้ มัน น่าจะเหลือสักประมาณเท่า เนี่ยครับให้ได้เหลือเท่าตรงนี้ เหลือเท่า กำแพง ลูกมันเล็กครับแต่มันกินได้ ผมตัดเลยแล้วกัน ค่อนข้างจะหนักครับตัดแล้ว นิดหน่อยนึง ทิ้งไปก่อน แล้วก็ผมจะเลือก ตัด ตรงข้อนี้ครับ ผ่า นะครับแล้วก็ ตัด เดี๋ยวลงก่อนนะครับตัดไม่ถนัด ตัดให้มัน นี่ครับ ครึ่งหนึ่งผ่าครึ่งต้น เรียบร้อย เนี่ยครับ ตัดเป็นอันนี้ ผ่าครึ่ง ผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาถุง คลุม ทำไมผ่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู แล้วผมก็เอายางรัดง่ายครับแค่นี้ง่ายๆ นี่ครับ ผ่าแล้วเนี่ยแค่นี้ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ <laughs> มันจะแตกไหม อ่ะ ใครอยากรู้นะครับนี่ผมพาไปดู ผมทดลองแล้ว นี่นะครับ ต้นนี้ อันนี้ผ่าแบบตัดตรงอ่ะมาเปิดพร้อมกัน สักครู่นะครับ อ่ะอันเนี้ยคือต้น อีกต้นหนึ่งที่ผมผ่าไว้แล้วครับ แต่ที่ตัดทิ้งไปแล้วมันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เพี้ยมันกินนี่ครับ มันแตกมาแล้วครับ คุมไว้ หลายท่านจะถามว่า มันใช้เวลานานไหม กว่าจะแตกแบบนี้ ของผมนะครับใช้เวลา2 อาทิตย์มันแตกแบบนี้เดี๋ยวก็มันน่าจะโตขึ้น <coughs> ทำไมต้องผ่า <coughs> ต่อไว้เรื่องนี้ครับถ้าไม่ผ่านี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำมันขังแล้วมันจะเน่าครับ เราก็เลยต้องผ่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ